สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน เป็นเมนูที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ เราจะชวนมาทำเป็นแกงจืดไข่เจียวค่ะ แกงจืดไข่เจียวเป็นแกงจืดตัวหนึ่งที่ใช้วัตถุดิบไม่เยอะแล้วก็ใช้แค่กระทะใบเดียวก็ทำได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ อันนี้เราตีไว้พร้อมเจียวเรียบร้อยนะคะ มีผักก็จะเป็นผักกาดขาวขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ของเราจะเป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปก้อนสำเร็จรูปนะ ซึ่งถ้าใครจะปรุงรสชาติเองก็ได้นะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือ แล้วก็พวกซอสฝาเขียวซอสปรุงรสต่างๆ หรือใครจะใช้ผงปรุงรสสำหรับเด็กก็ได้นะคะ วัตถุดิบหลักๆของเรามีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการเจียวไข่กันก่อนนะคะ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าไข่เจียวที่เราจะเจียวเนี่ยเราไม่ได้เน้นกรอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพอเอาไปใส่ในแกงจืดมันก็จะนุ่มอยู่ดีนะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปได้เลยตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ทอดจนไข่เราเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำให้ไข่เราเนี่ยแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะให้เขาเป็นชิ้นประมาณไหนนะคะ ไม่ต้องเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลากินเนี่ยจะได้กินง่ายๆนะคะ พอเราแบ่งเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ก็วันนี้เราจะใส่เป็นซุปก้อนสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็รอจนกว่าตัวซุปก้อนเนี่ยเขาจะมีความละลายนะคะ ตอนนี้นะคะตัวซุปก้อนของเราเนี่ยก็ละลายแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เป็นตัวผักกาดขาว แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วเราก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผักของเราเนี่ยจะเปื่อย จะแบบว่าจะแฟบลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ลูกชิ้นปลากัน ตอนนี้นะคะผักของเราเนี่ยก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะนี่นะคะทุกส่วนในตัวแกงจืดไข่เจียวของเราก็สุกดีเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถปิดไฟแล้วก็เอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของแกงจืดไข่เจียวของเราในวันนี้ทำง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาที ก็จะได้แกงจืดร้อนๆแบบนี้เอาไว้ซดนะคะ วัตถุดิบอุปกรณ์ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดทำหัดเข้าครัวเนี่ยก็น่าจะทำได้ง่ายๆ แล้วก็เด็กๆกินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่ากินกับข้าวเป็นซุปก็ได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ